เออนอกจากความอร่อยและบรรยากาศแล้วครับค่ำคืนนี้นะครับออกมาดูนะครับโอ้โห คือถ้าเช้ามารองเท้าหายก็อย่าว่ากันนะครับผมโอ้โห คือเขา เขาเขาเขาไปซื้อจากไหนมันเหมือนกันเลยอ่ะ เขามาเขามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับผมโอ้ ย พร้อมมากเลยครับพร้อมใจมากเลยสามสามคู่พร้อมกันโอ้ยแต่ผมหวังว่าคืนนี้อาจจะเป็น เป็นกำไรชีวิตหรือเปล่าอาจจะได้สามคู่ฟรีเดี๋ยวไปซ่อน โอเคครับบรรยากาศที่หาสนุกสนานยามค่ำคืนครับผมไม่ใช่อะไรหรอก คือที่เอาขึ้นมาข้างบนเพราะว่าถ้าไว้ข้างล่างเดี๋ยวหมามันคาบไปครับ
พวกที่จะหาไม่เจอ
หรือไม่ก็ไก่ผมจิกกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะของใหม่ของใหม่ไก่ผมไม่ชอบอะไรที่ใหม่ๆเจอ
ใช่หาไม่ มาชัวร์
หมา
มาคาบ
นี่หมามาคาบอะไรนะอันนี้เขาเรียกยี่ห้ออะไรนะครับช้างดาวเนาะ โอ้ช้างดาว
นันยางนันยาง
โอ้เอานันยาง ผมผม
ทีนี้ด้วยนะ
ผมกับบ้านนอกจนพูดอะไร
ไปเซเว่น
ฮะ
ไม่รู้จะซื้ออะไร
อ๋อเอาอะไรมีมีนะ
อายิโนโมโตะ
ไอ้โยชโกอ่า
มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ปงนัว
บงนัว โอเคครับวันนี้นอกจากจะเป็นคนอินเดียแล้วยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยครับผมอ่า
อายิโนโมโตะ
ท่านท่าน
คาวาซากิ
ท่านประสูติปรินิพพานตอนไหนครับผม ใต้ต้นอะไรครับผม
ใต้
ใต้
เขา
ใต้ต้นไทร
ใต้ต้นไทรอันนี้อันนี้ใต้ต้นไทร
อ๋อ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปประสูติปรินิพพานใต้ต้นโมกกันครับผม
พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก
แต่ต้นขี้เหล็กแต่ต้นขี้เหล็กพรุ่งนี้อ่ะ
เดี๋ยว
ญี่ปุ่น
ก็ ญี่ปุ่นทำไมเขมร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นออกสำเนียงเขมรเถอะเรา
อะไรก็ไม่รู้โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปประสูติปรินิพพานกันที่ต้นขี้เหล็ก
ใต้ต้นขี้เหล็ก
ใต้ต้นขี้เหล็กครับผมกับเมนูเด็ดพรุ่งนี้ครับผม
แกงขี้เหล็ก
ใส่
ใส่
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เอาพรุ่งนี้เจอกันครับผม คำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ